มื้อนี้มาตามนัดเนาะค่ะ หมอนัดน้องอเดมาดูอาการอีกรอบนึงค่ะ
ขอเชิญเด็กชาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จารุวัฒน์ประยงเพชร
มื้อนี้ค่ะน้องอเดมาหาคุณหมอตามนัดแล้วค่ะ
เข้าห้องตรวจที่ 8 ค่ะ เด็กชายจารุวัฒน์ประยงเพชรเข้าประตูที่3ห้องตรวจที่
มื้อนี้อาการเป็นจั่งใดแน่ลูก
ไข้หายแล้ว
8ค่ะ
ไข้หายแล้ว
ดีขึ้น
ขอเชิญเด็กชายจารุ
ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะ
ใช่
วัฒน์ประยงเพชรเข้าห้องตรวจที่ 8 ค่ะ
น้องอเดยังมีอาการถ่ายเหลวอยู่นะคะยังบ่ทันได้หยุดถ่ายไข้ก็ขึ้นบ้างเนาะลูกเนาะต้องกินยาลดไข้ไว้เนาะค่ะเพราะว่าก็บ่ได้ไข้สูงมาก
ใช่ ใช่
เวลากินยาลดไข้ก็ลดลงอยู่ค่ะ เริ่มแข็งแรงขึ้นกว่าเก่าสดชื่นขึ้นกว่าเก่าแล้วเนาะลูกเนาะ
เด็กชายฐิติพัฒน์ รัตนจันดาค่ะ
ไปหายแล้วค่ะ ห้องตรวจกุมารเวชกรรม ตอนนี้อยู่แผนก
ฐิติพัฒน์ รัตนจินดาติดต่อเคาน์เตอร์ใต้คลินิกค่ะ
เด็กเด้อค่ะคุณหมอนัดให้มาตรวจเพิ่มเติมอยู่แผนกเด็กแต่ว่าเราได้มานั่งอยู่อันเอียงก่อนเพิ่นเอิ้น แยก8ก็คือในส่วนของการแยกโรคเนาะค่ะเพราะว่าน้องเดที่มามื้อนี้ยังมีอาการเป็นไข้ตัวรุมๆอยู่นิดนึงแต่ว่ากินยามาแล้วกินยาลดไข้มาตอน6 โมงเช้านะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ ยาลดไข้ยังทำงานอยู่ไข้ก็มาถึงก็เลยไข้เป็นแบบตัวรุมๆไม่ได้ไข้สูงมากเอาลูก นี่ค่ะ มาอัปเดตอาการให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องก่อนลูกที่เพิ่นเป็นห่วงน้องอเดขอบคุณก่อนครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่เป็นห่วงน้องอเดครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงน้องอเดนะครับขอบคุณหลายๆครับบ่ค่อยได้เบิ่งโทรศัพท์พี่น้องน้องอเดก็ นี่ล่ะค่ะ ดูแลลูกชายอยู่ น้องเดก็อ่านหนังสือทันได้เก่งนะคะ แต่ว่าแม่ก็บอกให้ฟังตลอด นะคะ คุณลุงคุณป้าคุณยายเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นเป็นห่วงให้น้องอเดหายไวๆ ให้น้องอเดหายไวๆนะลูก <laughs> นะคะเลยมาอัปเดตให้เบิ่งตอนนี้ระหว่างที่รอคุณหมออยู่ค่ะรอเข้าห้องตรวจแล้วค่ะ มาถึงแล้ว พอแจ็คไปจอดรถด้วยพอแจ็คก็เลยมาเลยค่ะ ขึ้นได้เลยนะคะอเดขึ้นสิลูก
ชั่งน้ำหนักกับวัดส่วนสูงไว้นะครับ
หนักกี่กิโลนะ หนัก 21.6 กิโล ลงมาเลยครับลงมาเลยครับ
จริงๆเขาอ่ะ
น้ำหนักลดไปเยอะเลย <laughs> สูงเท่าไหร่เนี่ยยืนถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าออกก่อนลูก เท่าไหร่คะ120พอดี สูง120ลูก อ่ะออกมาลูก ออกมานั่งรอก่อนครับเอาเลยลูก เอาเด้ ตืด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 วัดความดันก่อนสบายแล้ว
เด็กชาย
ตรวจเสร็จแล้วค่ะ
รำขอเชิญเข้าพบแพทย์ประตู 3ห้องตรวจที่1 ค่ะ
ตรวจเสร็จแล้ว พ่อแจ็คมาพอดีก็เลยมานั่งดูแลลูกเอารองเท้ามาให้ลูกใส่
เด็กชาย ขอเชิญเข้าพบแพทย์ประตู1ค่ะ ห้องตรวจที่ 1ค่ะ
ตอนนี้ก็คือ รอเอกสารหลังตรวจนะคะรอใบรับรองแพทย์ คุณหมอเพิ่นบอกว่ามื้อนี้บ่ได้ยาไปจ่ายแต่แค่ค่าตรวจแล้วก็ กลับบ้านได้เลยว่าซั่นอาการดีขึ้นเรียบร้อย
โอเค
ชำระเงินชั้นสอง
เอามึงเก้าสิ
หม่องเก่าหม่องเก่าเลยค่ะโอ้ยก่อนพอ เล็กน้อยอาการดีขึ้น อยากกินขนมก็เลยกินสาหร่ายทอดให้เบิ้งเบิ้งหน้ากันเบิ้งหน้ากันลูก
เด็กชายอาอินวอนค่ะติดต่อเคาน์เตอร์ได้ที่วีค่ะ
ใส่เบิ้งหน้า สาหร่ายเต็มปากเลยลูก อาการดีขึ้นหลายแล้วค่ะ
ว่าผ่านนี่นะ
จะหายแล้วเนาะ บ่ค่อยถึงบ่ได้มีไข้แล้ว มื้อนี้ก็หายแล้วมั้งเด็ก ใช่ไหม มื้อนี้ก็หายแล้วลูก
ใช่
เอานั่งดีๆนั่งดีๆรีบกินจะได้เช็ดมือออก กินเราสังเกตเบิ่งอาการไปนำ ปวดท้องหรือเปล่า สังเกตดูอาการตัวเองด้วย รู้สึกปวดท้องไหมแม่ให้กินพอประมาณลูกนั่งลงนั่งลง นั่งลงให้กินพอประมาณครับ กินเหมือนห่อเลยตินี่ พอไป คือซื้อห่อใหญ่มันมีแต่ห่อใหญ่ติลูก
ใช่
เดี๋ยววันนี้เขาก็สิได้กลับบ้านแล้วเนาะค่ะพอแจ็คไปจ่ายค่าตรวจก่อนไปจ่ายค่าบริการนี่ล่ะค่ะ ตอนนี้คือมาตรวจมาหมอนัดมาโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะคะ อาการมื้อนี้ดีขึ้นหลายเอ็มก็ดีใจอยู่ค่ะน้องสิหายแล้ว หายไวๆ หิวข้าวบ่ลูก หิวข้าวบ่ครับ ไปกินข้าวบ่ไปกินแต่ขนมคนทั้งกินทั้งกอดห่อขนมเพิ่นน่ะ จะกลับแล้วเนาะค่ะ อาการมื้อนี้อาการดีขึ้นจะหายแล้วค่ะบ่ได้มีหยังน่าเป็นห่วงแล้วเนาะค่ะ
กลับบ้านนะ
กลับบ้านกันออเดเอ้ยกลับบ้านเฮาเด้อ
เพื่อนตัวยังไง
ออเดเอ้ยกลับบ้านเฮาเด้อลูก เซาแล้วครับ คุณหมอนัดติดตามอาการมื้อนี้ก็ดีอยู่ค่ะพี่น้องบ่ได้มีหยังผิดปกติเนาะค่ะก็ตรวจเบิ่งตรวจท้องตรวจหยังน้องก็ถ่ายน้อยลงเนาะค่ะแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้แบบหายสนิทก็กลับไปกินยาต่อเนาะค่ะกินยาต่ออยู่บ้าน ไข้ก็ลดลงแล้ว บ่ได้ไข้สูงคือเก่าแล้วเนาะค่ะก็มีแค่ตัวรุมๆก็กินยาลดไข้ประมาณนี้เนาะค่ะ นี่กำลังสิย่างไปลานจอดรถเนาะบ่แจ็ค
ครับ
จอดรถไว้ทางไหนนะคะ
นั่นแหละครับ ข้างหน้าตึกพู้นล่ะครับ
หน้าตึกทางอันแม่นบ่ทันตแพทย์บ่คณะทันตแพทย์บ่
คณะเทคนิคการแพทย์
โอ้เทคนิคการแพทย์นี่ทันตแพทย์อยู่นี่ติ <laughs> จำผิด
<laughs> อันไหนเป็นอันไหนบุ
<laughs> จักคณะใดทางใดเป็นทางไหนนะคะ <laughs> นี่ล่ะค่ะพี่น้องสิพากันกลับแล้วเนาะค่ะ ก็มาตามนัดตามที่นี่ล่ะ ก็ได้ไปโรงเรียน2 มื้อแล้วค่ะ หายแล้วก็ รักษาสุขภาพเนาะบัดนี้เฮาเด แต่ว่าน้องเด อันเป็นนี่ ก็คือยังกินแซ่บอยู่เนาะบ่แจ็คเนาะ
กินดีอยู่
กินดีอยู่ค่ะ
ว่ามันสิกินดีกว่าตอนบ่เป็นติ <chuckles>
หิวนั่นหิวนี่แต่ว่าก็ต้องเบิ่งพยายามเบิ่งแนวที่แบบกินได้ อันใดกินบ่ได้เอ็มก็ให้งดก่อนเด้อค่ะช่วงนี้เพราะว่า
อันนี้ก็
ท้องเสียอยู่เนาะค่ะ
อยากกินนมอยู่ครับแต่ว่ายังบ่ทันได้กิน
<laughs> อยากกินนม หิวนมแต่ว่าก็ให้งดไปก่อนเนาะค่ะ บ่ได้ให้กินหลายคือเก่าว่าย้านคาเทียแบบแฮ่งกินนมเข้าไปก็สิแฮ่งสิถ่ายหลายจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง ว่าเป็นตาเหลือโตนเหลือโตนเนาะป้าแจ๊คเพิ่นเห็นนมที่เคยกิน อันแต่ว่าก็เว้ารู้เรื่องเด้พี่น้องบอกว่าน้องถามว่าน้องเดกินนมได้บ่เอ็มก็เลยว่า ช่วงนี้เดี๋ยวน้องเดถ่ายเยอะอยู่ก็เลยพยายามแบบว่า เดี๋ยวให้งดไปก่อนพอทนได้บ่เพิ่นก็ว่าเพิ่นทนได้เด้อค่ะ ก็กินอันจิบน้ำเกลือแร่เนาะแล้วก็กินอย่างอื่นกินข้าวต้มต้มโจ๊กกินหยังไปจั่งซี้เนาะค่ะ มันเห็นกล่องนม เห็นกล่องนมมันก็เลยว่า น้องเดมองเห็นกล่องนมแล้ว น้องเดก็รู้สึกเหมือนจะอดใจบ่ไหวแม่นบ่บ่ใจ <laughs> น่าเอ็นดู
<chuckles>
บัดเอ็มก็เลยถามว่า กินบ่ซั่นกินจิบๆจักหน่อยแบบว่ากินบ่ต้องกินเบิดกล่องก็ได้กินพอแบบ ให้หายอยากจักหน่อย มันก็ว่าบ่เป็นหยังก็ทนได้อยู่ <laughs> ว่าซี้เพิ่นว่า เอาพี่น้องนี่เด้อค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะค่ะเดี๋ยวเอ็มสิข้ามถนนไปหารถแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะมาอัปเดตอาการให้เบิ่งจะได้แบบว่าบ่มีหยังน่าเป็นห่วงแล้วเนาะค่ะพี่น้อง
ครับ หายแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เอาไปข้างพุ่นหรือเปล่า ฮะ
สิเดินไปลานจอดรถเดินบ่ไหวขอพักขาแน่ว่าซั่น เอาเลยหอบกันแล้วบัดนี้ เอากระเป๋ามาบ่เอากระเป๋ามาเดี๋ยวสิพายเห็นไหม
ได้อยู่ได้อยู่ ใกล้จะฮอดแล้ว
เนี่ย ข้ามถนนไปกับฮอดหม้องจอดรถแล้วนะ
อืมคน
ขายาวสิลากดินแล้วอะเด มึงพอแจ็คอุ้มตัวสิเท่ากันแล้วลูก ใหญ่เป็นบ้าไก่เท่าพ่อแล้ว
นะครับ ไปอยู่แล้วไป เข้าครับ